จากข่าวคนดวงดีนะคะ คราวนี้3หนุ่มเคราะห์ร้ายค่ะคุณผู้ชมคะคือเขาเนี่ยขับรถเพื่อที่จะไปช่วยญาติขายของ แต่ปรากฏว่าไปเจออาริค่ะกว่า10คนมาดักถีบรถ
อ้าว
โอ้รถเขานี่ล้มบาดเจ็บกันเลยนะคะ
โอ้โฮตัวก็คงจะเจ็บหนักด้วยเหมือนกันนะ
ไปดูค่ะ
ครับ โอ้โฮ นี่
โอ้ยเป็นไงคะ
เร็วขนาดดูไม่ทันอรวรรณแสดงว่าคงจะต้องเจ็บหนักมาก
คือมันเกิดขึ้นไวมากใช่ค่ะนี่เป็นกล้องวงจรปิดจับภาพไปได้เดี๋ยวเราจะอธิบายแบบนี้นะคะก็คือกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย10
นี่ๆๆๆ
กว่าคนขี่รถจักรยานยนต์กันมาหลายคันเลยค่ะเข้าประกบรถของ3หนุ่มเนี่ยค่ะที่ขี่ซ้อนท้ายกันมา
อืม โอ้โฮ 5 ทุ่ม จะเที่ยงคืนอยู่แล้วยังไม่เข้าบ้านกันอีกเนาะ
โอ้โหนะคะก็คือเขาอะก็ออกมานะคะแล้วปรากฏว่าเขาก็มาเจอเนี่ยแหละค่ะกลุ่มคู่อริเนาะเขาก็หวังว่าจะขับรถอะไปช่วยญาติขายของแต่ก็เจออริกว่า10คนถีบรถล้มอย่างแรงเลยค่ะหน้าร้านข้าวมันไก่นะคะตรงนี้เป็นจุดที่สี่แยกไฟแดงตลาดสดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์
ครับผม โอ้โฮ โอ้โฮ อืม แสดงว่าพวกนี้เขาจำหน้ากันได้เนาะว่าเฮ้ยไอ้นี่อยู่กลุ่มนี้ไม่ถูกกับเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าเด็กในพื้นที่จำไม่ยากนะคะ
อ๋อโอ้โฮน่ากลัวจัง
แล้วก็พบว่ามีผู้บาดเจ็บ3คนด้วยกันก็คือนายนิกอายุ16ปีคนขี่บาดเจ็บที่นิ้วชี้แล้วก็นิ้วกลางข้างซ้ายหักนายพัฒน์อายุ17ปีขาซ้ายหักนะคะเป็นคนที่นั่งอยู่ตรงกลางแล้วก็หัวเข่าซ้ายหักเห็นกระดูกทะลุเนื้อเลยค่ะแล้วก็นายโชคอายุ15ปีนั่งท้ายแรงกระแทกนี่นะคะทำให้เจ็บหน้าอกแล้วก็ขาซ้ายหักเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานี่เองนะคะสอบถามนายยศพลยอดลีที่เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะเขาก็มาช่วยเหลือแล้วก็พามาชี้ที่เกิดเหตุพร้อมกับเล่าให้ฟังนะคะว่าผู้บาดเจ็บขี่รถกันมาจะไปช่วยญาติจัดของขายแต่ระหว่างทางมาเจอกับกลุ่มคู่อริยืนดักรออยู่หน้าร้านที่เกิดเหตุแล้วพอรถของผู้บาดเจ็บมาถึงก็ปลีเข้ามาถีบรถโอ้โหเสียหลักเฉี่ยวชนเสาไฟฟ้าบาดเจ็บแบบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยค่ะ
ครับผม
โอ้เนาะ
โอ้โฮ
คือ
อืมนะวัยรุ่นเนาะ
ค่ะ
นี่นะใจร้อนนะครับ